นี่แต่พอใส่แล้วน่ารัก แต่ว่าเสียดายตรงนี้แตกนิดนึงแต่ว่าคุ้มกับราคาค่ะราคาถูก
เริ่มรู้สึกดีที่ได้เตรียมวันเนี้ย
เขาเปิดเสียง YouTube ได้ปะ